ฐานเศรษฐกิจฐานทอล์กเนี่ยเราจะมีคอลัมน์ที่มีชื่อว่าโลกเปลี่ยนคนปรับ
ค่ะ
สู่วิถีความยั่งยืน เรานำเสนอเพราะว่าตอนนี้โลกนี่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ ในตอนแรกนำเสนอเรื่องของ อี อี ซี บอกว่าถ้าเราไม่ปรับเนี่ยในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะพัฒนาประเทศไทยตามประเทศอื่นๆทัน ในตอนที่สองเราจะมาพูดถึงทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศไปข้างหน้าท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนนะคะ ดังนั้นการวางแผนคน
ค่ะ
การพัฒนาคนจึงเป็นเรื่องสำคัญ ต้องมีแผนระยะสั้นกลางแล้วก็ยาว หากไม่มีการวางแผนนโยบายเศรษฐกิจสวยหรูเนี่ยมันคงเกิดขึ้นไม่ได้
ค่ะ
เราพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัล แต่ถ้าเราไม่มีคนไม่มีการเตรียมคน
ใช่ค่ะ
เราก็จะไปไม่ถึงนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
เรื่องที่เขาอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยช่วยเข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนึ่งในสิบปัญหาที่เขาพูดถึงนั้นก็คือเรื่องปัญหาคุณภาพของการศึกษาแล้วก็คุณภาพแรงงานไทย
แต่ว่าสังคมไทยเนี่ยก็ยังมีคนจำนวนมากที่เขาคิดว่าถ้าเปิดโอกาสเยอะคนไทยก็เสียโอกาส
จุดสุดท้ายเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
ไม่เพียงแค่การขับเคลื่อนด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลเท่านั้น ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่มีทั้งความขัดแย้ง การเมืองระหว่างประเทศ ได้กลายเป็นตัวเร่ง สร้างความเปลี่ยนแปลงในโลก ผลคือการเคลื่อนย้ายของคนแบบไร้ขีดจำกัด และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกประเทศต้องปรับให้ทัน เพื่อไม่ให้เสียโอกาสภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่เปลี่ยน ฮ่องกง คาบสมุทรเกาหลี รัสเซียยูเครน สหรัฐจีน การเข้าร่วมนาโต้ของหลายชาติในยุโรป สิงคโปร์ที่มีข้อจำกัดด้านภูมิประเทศทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของคนจำนวนหนึ่ง คนเหล่านี้เป็นผู้มีศักยภาพในสาขาที่หลากหลาย หลายประเทศต้องการตัว และยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดให้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันจะมีมนุษย์ที่เขาเก่งแล้วเขาก็อยากจะไปทำงานที่โน่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไทยให้เขามาทำงานสะดวกเนี่ยมันโอ้โหช่วยเยอะเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อมูลผมที่ฮ่องกงก็คือว่าพวกที่ทำงานอยู่ฮ่องกงนะที่ดูเทคโนโลยีอยู่บริษัทต่างคนคนต่างชาติอะ expat ที่ทำงานฮ่องกงเนี่ยเขาไม่อยากอยู่แล้ว เพราะว่าฮ่องกงไม่เหมือนเดิมฮ่องกงกลายเป็นเป็นประเทศที่ต้องตามระบบของจีน เพราะฉะนั้นไอ้สิทธิเสรีภาพที่เขาเคยมีเคยรู้สึกเคยได้รับมันก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ย้ายย้ายเมือง ก็ปรากฏว่าย้ายไปอยู่สิงคโปร์เยอะมาก
สมัยก่อนรวยกับจนนะมันห่างกันแค่นี้ แต่พอมีดิจิทัลมันห่างกันเนี้ยใครจะเชื่อคนบางคนสามารถที่จะหารายได้เป็นหมื่นล้านนี่ถือว่าน้อยนะมันเป็นล้านล้านอ่ะเห็นไหมครับดูจากในเมืองนอกแล้วกันนะครับอยู่ดีๆบิลเกตก็มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีๆก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรครับเบโซสไอไอไอ อเมซอน ดอท คอม เดี๋ยวนี้กลายเป็นแอรอนมัสก์ นึกออกไหมครับ
คือเอาง่ายสุดเลยเนี่ยนะฮะถ้าคุณจะตั้ง tech company สักอันหนึ่งเนี่ยความสะดวกในการตั้งที่สิงคโปร์มันง่ายกว่าในประเทศไทยเยอะ ทั้งเรื่องภาษีเรื่องการนำคนมาช่วยคุณอะไรแบบนี้ ระเบียบของเราเกี่ยวกับเรื่องภาษีกับการจดทะเบียนบริษัทแล้วการนำคนมาช่วย ใบอนุญาตทำงานมันมันยากกว่าสิงคโปร์ แค่นี้ดังนี้พวกนี้เขาถ้าเขาอยากทำนะเขาไปตั้งที่สิงคโปร์ <laughs> ง่ายกว่า
คำถามสำคัญที่ต้องตอบ ไทยสามารถสร้างบุคลากรเองได้หรือไม่
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าประเทศไทยประกาศอย่างจริงจังนะว่าโอเค เอ่อเราจะสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่เป็นเศรษฐกิจที่อยู่บนฐานนวัตกรรม เราเห็นจากการที่บอกว่าประเทศไทยเราบอกว่าเราสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนโยบาย บี ซี จี ใช่ไหมคะ Bio Circular Green Model เราพูดถึง S-Curve เอ่อ Industries แต่ในมุมถามว่าเบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรมพวกนี้คืออะไร ก็คือคนที่เป็นเรียกว่ามีทักษะระดับสูงก็คือเป็น skill labor แต่เราให้ความสำคัญกับการที่พัฒนาคนเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าผ่านมายกตัวอย่าง ในมุมของกำลังคนด้านดิจิทัลเนี่ยเราปริมาณเราในแต่ละปีที่เราผลิตบัณฑิต ด้านที่จบด้านดิจิทัลเนี่ย มีเยอะนะคะ แต่ปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือปัญหาเรื่องคุณภาพ
มันจะช่วยไทยได้ในระดับหนึ่งแล้วครับเพื่อช่วยชดเชยกับจุดอ่อนที่กำลังพูดถึงคือเรื่องของเทคโนโลยีกับการศึกษาและถ้ามีการพัฒนาการศึกษาให้มันตรงประเด็นคือการศึกษาเนี่ยเราทำมานานแล้วนะฮะผม พูดง่ายตั้งแต่ยังหนุ่มจนถึงตรงนี้ได้ยินแต่ปฏิรูปการศึกษาแต่ผมดูแล้วมันไม่เคยตรงเลยครับนะครับทุกวันนี้ก็พอกันตามตรงไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ครับเอาเรื่องของจำนวนเป็นตัวตั้งครับ
เวลาเราพูดการศึกษาไทยนะคะแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมานานคือถ้าเราดูในมุมของพวกที่เราสนใจพวกเรื่องการค้าการลงทุนนะคะถ้าเราไปดูเนี่ยคือนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี คือในไทยเขาจะมีการสำรวจ ความคิดเห็นของนักลงทุนญี่ปุ่นเป็นประจำนะคะทุกปีปีหนึ่งสองครั้งอย่างล่าสุดที่เขาไปดูการสำรวจเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนญี่ปุ่นประมาณเกือบหมื่นหมื่นรายในเมืองไทยเขาก็สะท้อนปัญหา ในการที่เขาเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะหนึ่งในสิบปัญหาที่สำคัญที่เขาพูดถึงก็คือเรื่อง ที่เขาอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยช่วยเข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนึ่งในสิบปัญหาที่เขาพูดถึงนั้นก็คือเรื่องปัญหาคุณภาพของการศึกษาแล้วก็คุณภาพแรงงานไทย จริงๆมันมันเป็นปัญหาที่คุยกันมานานมากแล้วค่ะก็เวลาเราพูดคุยกับนักลงทุนเขาก็จะสะท้อนปัญหานี้มาเสมอ
เมื่อปฏิรูปการศึกษาเริ่มนับหนึ่งไม่ได้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นทันทีซึ่งปัญหาเฉพาะหน้าที่ขาดแคลนบุคลากรต้องได้รับการแก้ไขแบบเฉพาะหน้าด้วย
จริงๆแล้วนะครับทุกอย่างนะฮะมันใช้เวลาทั้งนั้นแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นเลยนะฮะมันก็บอกเฮ้ยนี่เป็นระยะยาวพอระยะยาวไม่ถึงถูทีเนี่ยพอระยะยาวไม่เริ่มต้นคือชั่วนิรันดร์ไม่ได้ถึงเลยเพราะฉะนั้นระยะสั้นกลางยาวเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันตอนนี้เรามีปรับนะคุณภาพการศึกษา
อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะรับมือกับทักษะใหม่ๆที่เกิดขึ้นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของแลบเรื่องของซอฟต์แวร์ในการที่จะเข้ามาเรียนรู้บางสถาบันก็มีเงินไม่ไม่เพียงพอคือเราจะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาในทุกจุดถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแปลว่าเราเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาคนจริงจังนะคะในส่วนที่อยู่ในสถาบันการศึกษาก็คือว่าต้องพัฒนาหลักสูตรที่ตรงตามความต้องการของตลาดโดยการจับมือกับภาคเอกชนให้มากขึ้นในการพัฒนาหลักสูตร
เราจะไปที่โมเดลของ อี อี ซี เนี่ยที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้พึ่งระบบการศึกษากลางแล้ว เขาใช้ระบบการศึกษาพื้นที่ นะฮะจะเห็นว่าโปรแกรมของเขาเนี่ยการฝึกอบรมคนการมีระบบการศึกษาอะไรแบบเขาจัดเขาเองหมดเลย โดยโดยจัดให้มีกำลังคนมาสนองตอบต่ออุตสาหกรรมที่เขาประกาศว่าเขาอยากให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ทำอยู่แล้วนะฮะเขาร่วมกับม.บุรพาร่วมกับหลายสถาบัน ที่นั่นนะฮะแล้วก็มีศูนย์ฝงศูนย์ฝึก เยอะแยะเลยนะฮะเอาเอกชนเข้าไปร่วมในการ ฝึกฝนวิทยายุทธทางด้าน New Technology เนี่ย ได้ความช่วยเหลือจากมิตซูบิชิที่ม.บุรพาเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
เราไปวิเคราะห์ข้อมูลหลักสูตรเนี่ยเรามีการไปดูหลักสูตรที่มีรายได้สูงคือหลักสูตรที่บัณฑิตจบมามีรายได้สูงกับบัณฑิตที่หลักสูตรที่บัณฑิตจบมามีรายได้ต่ำเราพบว่าหลักสูตรที่เน้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยบัณฑิตจบออกมาแล้วมีเงินเดือนโดยเฉลี่ยสูงกว่าหรืออีกทักษะหนึ่งที่จำเป็นมากในโลกยุคปัจจุบันคือทักษะภาษาอังกฤษอันนี้ก็เป็นอันที่เราเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหลักสูตรที่มีรายได้สูงเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการสอนทักษะภาษาอังกฤษเรียกว่าไม่ได้เป็นการสอนเฉพาะทักษะภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแต่ว่าจะเน้นไปทักษะภาษาอังกฤษขั้นสูงเช่น การวิจัย การพูด การเขียนที่สามารถใช้ในลักษณะการโต้ตอบ ซึ่งสื่อถึงความคิดได้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่ การใช้ในชีวิตประจำวัน
นอกจากนั้นนักลงทุน เงินทุนก็จะไปที่ที่ดึงดูดมากกว่า
ฟิลิปปินส์กับทางอินโดนีเซียต้นทุนก็ถูกกว่าเรานะเห็นภาพไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่สำคัญก็คือว่าเวียดนามนี่เก่งมาก ค่าแรงถูกกว่าเราแต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาการศึกษาดีมากเลยคุณภาพดีอันนี้น่าอันตรายแล้วเพราะว่าทีนี้ของเราต้องปรับยังไงครับเราก็ต้องปรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการของทรัพยากรมนุษย์แบบที่เขาเรียกมูลค่าเพิ่มเพราะว่าถ้าใช้แรงงานเราสู้พวกนี้ไม่ได้เขาไม่มาหาเรา
แล้วเราควรจะเปลี่ยนไหมคะอาจารย์
อืม
เราควรจะเปลี่ยนคือเราอยากเปลี่ยนแหละแต่ถามว่า เปลี่ยนยังไง
คือโอ้ยเรื่องอยากเปลี่ยนเพื่อให้มันเป็นสากลเนี่ยนะผมสนับสนุนมานานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสังคมไทยเนี่ยก็ยังมีคนจำนวนมากที่เขาคิดว่าถ้าเปิดโอกาสเยอะก็คนไทยก็เสียโอกาส <laughs> สู้ก็ไม่ได้หรอกครับผมอยู่ในสภา วุฒิสภามาหลายยุคหลายสมัยก็เจอคนที่รักชาติจนกระทั่งไม่ยอม
ฟังน้ำเสียงอาจารย์ฟังจากที่อาจารย์พูดเหมือนจะทำใจละ
ใช่
ทำใจ
ต้องคือคือคือเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอ่ะเขาก็หวงแผ่นดินของเขาอะนะไม่ได้ว่าอะไรเขา เขาก็ไม่อยากให้คนมาแข่งไม่อยากให้คนมาแย่ง <laughs> พวกนี้นะพวกกลุ่มหนึ่งเยอะด้วยเยอะ
แต่ว่าพอโลกมันเปลี่ยนเนี่ย
อืมอืม
แล้วเราไม่เปลี่ยนนะคะอาจารย์
เนี่ยเขาก็เสียโอกาสไปก็แน่นอนแต่เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ไงเขาก็ยังดื้ออย่างเช่น
มันก็
บริษัทต่างชาติถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้เขาก็ต่อต้านกันแบบ สุดริมทิ่มประตูเพราะฉะนั้น
อันนี้
มนุษย์พวกนี้ยังไงเขาก็ไม่ยอม
ภูมิรัฐศาสตร์เปรียบเสมือนคลื่นยักษ์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ ทั้งทางด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม และทรัพยากรมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังเผชิญและเป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวด ที่นโยบายประเทศไทยต้องปรับให้ทันตามโลกที่กำลังเปลี่ยน เพื่อความยั่งยืนของชาติและคนไทยทุกคน